สวัสดีครับ ผมนายอภิชาติยอดแก้ว เป็นตัวแทนของกลุ่มซึ่งได้รับมอบหมายให้มาทำวิดีโอวิดีโอเกี่ยวกับกลุ่มผลประโยชน์ กลุ่มผลประโยชน์ก็คือ กลุ่มบุคคลที่มีอาชีพเดียวกัน มีผลประโยชน์ร่วมกันใช้เครือข่าย พลังมวลชนเพื่อเข้ากดดันรัฐบาล เพื่อให้รัฐบาลกำหนดนโยบาย ตามที่กลุ่มของตนต้องการ เกษตรกรที่ทำสวนยางเป็นกลุ่มผลประโยชน์ อีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มาสัมภาษณ์พี่กมลรัตน์ซึ่งเป็นเจ้าของสวนยางพาราแปลงนี้นะครับ เราไปที่บ้านของพี่กมลรัตน์กันเลยนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่บ้านของพี่กมลรัตน์แล้วนะครับ สวัสดีครับพี่กมลรัตน์
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นผมก็ต้องขอถามพี่กมลรัตน์ก่อนเลยว่าพี่กมลรัตน์ทำอาชีพเกษตรกรสวนยางมานานแล้วหรือยังครับ
นานแล้วครับ พี่ทำมาตั้งแต่รุ่นปู่จนถึงรุ่นพ่อแล้วครับ
ก็ถือว่าพี่กมลรัตน์ได้ทำอาชีพนี้มานานแล้ว การทำสวนยางในอดีตจนถึงปัจจุบันมีรายได้แตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
มีความแตกต่างกันมากครับ ในปัจจุบันนี้ต้นทุนการผลิตสูง ไม่คุ้มกับราคา ยิ่งเดี๋ยวนี้ราคายางถูกกว่าเมื่อก่อนมาก แต่ค่าใช้จ่ายมากเหมือนเดิม
พี่กมลรัตน์มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการชุมนุมของกลุ่มเกษตรกร ชาวสวนยางที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช พี่กมลรัตน์เห็นด้วยหรือไม่ครับ
พี่เห็นด้วยเป็นอย่างมากครับ เพราะเกษตรกรสวนยางเดือดร้อนมาก ราคายางตกต่ำ ค่าครองชีพสูง แต่การชุมนุมมันจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย และไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนครับ
สรุปว่าพี่กมลพี่กมลรัตน์เห็นด้วยกับการชุมนุมที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย นี่ก็คือกลุ่มผลประโยชน์อีกกลุ่มหนึ่ง ที่ต้องการกดดันรัฐบาลเพื่อเรียกร้องราคาผลผลิตทางการเกษตร วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่กมลรัตน์เป็นอย่างมาก ที่พี่กมลรัตน์เสียสละเวลาให้ผมมาสัมภาษณ์ ขอบคุณครับ
ครับ
มาตามสัญญา มาตามหัวใจเรียกหา เมื่อลมหนาวหวนมา จะตื่นจากหลับไหล ซึมเศร้าอยู่นานวัน สิ้นกำลังทั้งกายใจ ถึงรอนานเพียงใด หัวใจก็ ทน อยู่ก็หายไป กำลังใจที่เคยมี อยู่ก็หวนมา